ในการใช้งานคอมพิวเตอร์เราอาจจะมีฮาร์ดดิสก์อาจจะมี SSD หลายลูกด้วยกัน และเราก็ติดตั้ง Windows เอาไว้บนฮาร์ดดิสก์บน SSD แต่ละลูก เวลาที่เราจะบูต เข้าสู่ Windows ด้วยฮาร์ดดิสก์ด้วย SSD ไหนเนี่ย โดยปกติเราก็จะเข้าไปที่ BIOS จากนั้นเราก็ไปเซต BIOS ว่า จะบูต จากฮาร์ดดิสก์จะบูตจาก SSD ไหน แต่เราสามารถจะติดตั้งโปรแกรมเพื่อสร้างเมนูบูตได้นะครับ เวลาที่เราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีเมนูให้เราเลือกว่าเราจะเลือก บูตเครื่องด้วย Windows จากฮาร์ดดิสก์หรือว่าจาก SSD เมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ย ก็จะบูตเครื่องเข้าสู่ Windows บนฮาร์ดดิสก์บน SSD ที่เลือก และในการสร้างเมนูสำหรับบูต Windows เนี่ย ก็สร้างไม่ยากเลยนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ มีการติดตั้ง Windows เอาไว้ 2 ที่นะครับ อันดับแรกเนี่ย ก็จะเป็นดิสก์1ดิสก์1เนี่ยก็คือ Windows ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดิสก์0ก็จะติดตั้ง Windows เอาไว้ที่ Drive D นะครับ ในการที่เราจะสร้างเมนูสำหรับบูตก็สร้างไม่ยากนะครับ เราจะใช้ EasyBCD ในการจะ ดาวน์โหลด EasyBCD นะครับ ให้เรา เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นก็ พิมพ์ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ EasyBCD จากนั้นเราก็จะพบกับเว็บไซต์ neosmart.net ครับ เราก็คลิกไปที่ EasyBCD จากนั้นคลิกไปที่ See More แล้วก็ไปคลิกที่ Register แล้วก็คลิกไปที่ Download ก็จะดาวน์โหลด EasyBCD ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปติดตั้งโปรแกรม EasyBCD เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิด EasyBCD ขึ้นมา คลิกโอเคไปนะครับ เวลาที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมี default Windows นะครับ ก็คือ Windows ที่เราติดตั้งอยู่นะครับ เป็นรายการแรกก็คือ Windows ตัวที่เราใช้อยู่ตอนนี้ การที่เราจะเพิ่มเมนูเข้าไปนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Add New Entry จากนั้นเราก็ไปตั้งชื่อเมนู แล้วก็ไปเลือก Drive นะครับว่า Windows อีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ Drive ไหนนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี้ย อยู่ที่ Drive D นะครับ เราก็ไปเลือก Drive นะครับ โดยการคลิกไปที่ลูกศรแล้วก็เลือกไปที่ D จากนั้นก็คลิก ไปที่ปุ่มบวก เมื่อเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีข้อความ จากนั้นเราก็ไปที่ Edit Boot Menu เราก็จะพบว่ามีรายการ Boot อยู่ 2 รายการ เราต้องการจะ ให้ เมนูไหนเป็นเมนูเริ่มต้นครับ ให้ไปที่ Default นะครับแล้วเราไปติ๊กถูกรายการที่เราต้องการจะให้เป็น ค่าเริ่มต้น ในกรณีนี้เวลาที่เราเลือกเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะแสดงรายการนั้น จนหมดเวลา เมื่อหมดเวลาเนี่ยมันก็จะบูตตามรายการนั้นนะครับ ถ้าเราไม่เลือกรายการอื่น เราสามารถจะ สลับตำแหน่งได้โดยการ เลือกรายการนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ up down แบบนี้นะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับของเมนู เลือกเมนูที่ต้องการแล้วก็ไปที่ rename พิมพ์ข้อความลงไปเสร็จแล้วก็กด enter ถ้าเราต้องการจะลบนะครับ เราก็ไปเลือกรายการที่เราต้องการจะลบแล้วก็คลิกไปที่ delete นะครับ หลังจากที่เรา สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ให้เราติ๊กถูกด้วย Use Metro Bootloader ถ้าเราไม่เลือกตรงนี้ล่ะ เวลาที่เรา บูตเครื่องขึ้นมา มันก็จะเป็นตัวหนังสือแล้วก็เป็น ขาวดำนะครับ ให้เราเลือก เราจะบูตจากรายการไหน แต่ว่าถ้าเราใช้ Use Metro Bootloader เนี่ย มันก็จะเป็น สีฟ้าๆนะครับ หน้าจอก็จะเป็นสีฟ้าๆ ถัดมาตรงนี้นะครับ countdown from อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเวลาที่ แสดงเมนูขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้นับถอยหลังไป กี่วินาทีถึงจะไป บูต Windows ตามรายการที่เป็น default นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ Save Setting จากนั้นเราก็ปิดโปรแกรมไปนะครับ ต่อไปเวลาที่ เรา บูต คอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกว่าเราจะเลือกบูตคอมพิวเตอร์ด้วย Windows จาก Hard Disk จาก SSD ไหนนะครับ ครับเนี่ยก็จะเป็นวิธีการทำบูตเมนูสำหรับ ฮาร์ดดิสก์ SSD ที่มี Windows อยู่แล้วเราก็สร้างเมนูสำหรับบูต Windows บนฮาร์ดดิสก์บน SSD ครับ ก็จะพบว่าทำไม่ยากเลยนะครับ ผู้ใช้มือใหม่ก็สามารถจะทำได้นะครับ